กล่าวสวัสดีทักทายเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับแม่หมูคิทเช่นกันเหมือนเดิมครับ วันนี้มีเมนูกับข้าวนะครับที่เป็นเมนูอาหารไทยมานำเสนอนั่นก็คือเมนูพะแนงเนื้อ วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ มีเท่าที่เห็นนี่เนื้อวัวครับ กะทิ ในส่วนของเครื่องแกงนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือพวง ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้า น้ำตาลมะพร้าวผงนัว พริกแกงครับ น้ำปลา เป็นเมนูที่เราจะคุ้นกันดีนะครับ หาได้ทั่วไปตามร้านขายข้าวแกงนะครับ พบเห็นแทบทุกร้านเลยทีเดียว แม่ค้าแผงขายเนื้อนะครับ แนะนำว่าเป็นเนื้อในส่วนของสันใน เนื้อสันในนี่จะเหมาะในการมาทำพะแนงนะครับ เพราะว่าจะมีมันน้อย แต่ท่านไหนเพื่อนๆที่ชอบติดมันก็เลือกเนื้อติดมันได้ มาเตรียมมะเขือพวงเอาไว้นะครับ มะเขือพวงนี่ก็เป็นวัตถุดิบอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูพะแนงนะครับ พะแนงนี่เราทำได้หลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นพะแนงเนื้อพะแนงหมูหรือว่าจะพะแนงไก่ อร่อยทุกเนื้อสัตว์ที่เรานำมาทำพะแนงเลย เด็ดใบมะกรูดเตรียมไว้เช่นกันนะครับ จากนั้นเราก็มาหั่นพริกชี้ฟ้าแดง ใครจะใส่สีเขียวด้วยหรือสีเหลืองด้วยก็ได้นะครับ หน้าตาของวัตถุดิบก็มีดังนี้นะครับ พริกแกงวันนี้แม่หมูใช้พริกแกงแดงสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็นำมาผสมกับพริกแกงของทางเมืองกาญนะครับ ที่ได้มาจากท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี มีผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพนะครับ ส่งมาให้ได้ทำอาหารรับประทาน เรามาเริ่มต้นแกงกันเลยนะครับ ตั้งกระทะครับ ใส่กะทิลงไป ใส่หัวกะทิไปก่อนนะครับ รอให้น้ำกะทิของเราเดือดนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับเมนูแกงกะทิ กะทิเดือดแล้วก็นำพริกแกงลงไปนะครับ ดีนะครับให้ตัวพริกแกงเนี่ยเข้ากันกับน้ำกะทิ กะทินี่ใครจะใช้กะทิสำเร็จรูปนะครับก็ได้ หรือถ้าใครถนัดจะใช้กะทิสดก็ได้แล้วแต่ความสะดวกและความชอบของเพื่อนๆแต่ละคนครับ หลังจากนั้นนำเนื้อลงใส่เลยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับเมนูพะแนงเนื้อ ท่านใดไม่ทานเนื้อก็เลือก รับประทานเป็นพะแนงไก่หรือว่าพะแนงหมูก็ได้ ปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่น้ำปลา ตามด้วยผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว คนให้ส่วนของ เครื่องปรุงของเรา เข้ากับตัวน้ำกะทิแล้วก็ตัวเนื้อนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่หางกะทิลงไป ให้เข้ากันครับ เริ่มจะเห็นหน้าตาของพะแนงเนื้อแล้วนะครับนี่ ย้อนกลับไปพูดกันถึงเรื่องเนื้อนะครับ ถ้าเรามีความสนิทสนมคุ้นเคยกันดีกับ แผงเนื้อนี่เราก็ ให้เขาหั่นได้ไปชิมรสกันครับ หลังจากนั้นเราก็นำมะเขือพวงลงไปใส่ มะเขือพวงนี้ก็เป็นมะเขืออีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่รับประทานมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ผักทุกชนิดนะครับ ให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์ ทานผักทานผลไม้เยอะๆนี่ช่วยระบบการ ขับถ่าย ขยำใบมะกรูดลงไป การขยำนี่จะช่วยให้ น้ำมันหอมระเหยนะครับ จาก ใบมะกรูดเนี่ยทำหน้าที่ของเขาได้ดี แล้วก็ทำให้ น้ำแกงพะแนงของเรา มีกลิ่นหอมด้วย จากนั้นเราก็ใส่นะครับ พริกชี้ฟ้าที่เราหั่นเป็นเฉลียงลงไป เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เมนูพะแนงเนื้อที่แม่หมูนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ครับ เพื่อนๆอยากให้แม่หมูทำเมนูไหนก็แนะนำกันมานะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของแม่หมู ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่หมูนะครับ หน้าตานะครับพอจัด ใส่ชามแล้วพร้อมรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ ตอนนี้นะครับแม่หมูคิทเช่นก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ